ผลที่ว่า ทางคณะทำงานได้ประเมินสถานการณ์ว่า หลวงปู่มั่นของเราน่าจะได้รับ ยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกอย่างแน่นอน ก่อนที่จะได้รับรางวัล คุณพ่ออาคมก็ได้ไป คุยด้วยว่าอยาก ประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าหลวงปู่มั่นเป็นใครอยู่ที่ไหนซึ่ง หลายๆท่าน ได้เข้าใจผิด นี่ก็ได้กระจ่างซึ่งความกระจ่างนั้นก็เส้นทางที่เราเดินทางไป ก็กระจ่างยิ่งขึ้นและก็มีหลายๆมุมที่อยากนำมาเล่ามาเขียนลงไปซึ่งเท่าที่ศึกษาดูยังไม่มีในหนังสือ ก็ เมื่อได้รับข้อมูลอย่างนั้นก็ สรุปว่าเหมือนยาวิเศษ ทำให้อาตมานี่มีพลังขึ้นมาแล้วก็ ความเจ็บป่วยครั้งนั้นหายไปเลย <laughs> ไม่ต้องสัญญาเลย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ไม่ได้สัญญาเลยนะเพราะว่า ถือว่าเป็น ยาวิเศษที่ทำให้ ไม่มีความรู้สึกว่าป่วย เป็นเส้นเลือดสมองตีบแต่ว่า ไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยตั้งแต่วันที่ได้ทำงานมาตลอด อันนี้เป็นความจริงเลยแล้วก็ ตั้งใจว่าจะทำกิจกรรมนี้ ให้เผยแผ่ยิ่งขึ้นไป ต่อมาประเด็นที่สองก็ได้พบกับอาจารย์ชาญชัยใบหอมซึ่งท่านทุ่มเทให้กับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเจอกัน แบบสายบุญ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ได้คุยกันปั๊บมันเหมือน เป็นเนื้อเดียวกัน สรุปสั้นๆว่าวันที่ 11 พฤศจิกายนมาที่นี่แหละ แล้วก็ได้มาเจอกับนักวิ่งสายบุญผู้ยิ่งใหญ่ก็คือคุณครูพราหมณ์พรหมจำปา แต่ว่าเหตุบังเอิญก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าไม่เคยเจอกันแต่มันเหมือนกับว่าเคยอยู่ด้วยกันมา นาน สืบเนื่องจากกิจกรรมนี้เกิดขึ้นจาก สถานการณ์ สร้างให้เกิดขึ้นด้วย เราไม่ได้คิดฝันมาก่อนแต่ในใจอาตมานั้น อยากเดินทางไปศึกษาเส้นทางหลวงปู่มั่นในใจลึกๆอยู่แล้วตั้งแต่ ได้ไปพานักศึกษานักเรียนต่างๆได้สวดสรพันธ์ไปหลายจังหวัด ในแถบภาคอีสานซึ่งท่านอาจารย์ดร.สมชาย บันทึกจดยอดผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นแสนกว่าคนที่จำได้เนาะ วันหนึ่งได้เดินทางไปกับอาจารย์ชันชัย แล้วก็ท่านบอกว่า อยากทำโครงการ วิ่ง ซึ่งตอนนั้นสถานการณ์โควิดก็มาแล้วนะ หลายโรงเรียน หยุดเนื่องจากนิมนต์ไว้แล้วก็ไม่สามารถทำได้ ก็เลยคิดกันทันทีตอนนั้นคิดเสร็จก็ประชุมเสร็จก็เดินทางเลยไม่มีขั้นตอนอะไรมากมาย นะ ทีนี้การเดินทางก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนเลย เพื่อจะไปตั้ง ที่จุดเขาเรียกอะไรจุดสตาร์ทที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร แนวทางของการทำงานก็ง่ายๆอาตมาก็ได้กำชับกับคณะทำงานทุกท่านครูพราหมณ์เองโยมปีชาที่ขับรถ เหมือนกับทุกอย่างลงตัวทุกคนมีหน้าที่หมดทุกคนและเป็นหน้าที่สำคัญซึ่งขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ ก็เลยกำชับกันว่า งานนี้จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีเราจะต้องเริ่มต้นจากความไม่มี ถามว่าไม่มีอะไร หนึ่งเราจะต้องไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธและไม่มีความหลงถ้ามีสามอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง งานอาจจะล้มเหลว และแล้ววันนี้ก็สำเร็จลุล่วงลงด้วยดี กระบวนการเดินทางผ่าน ความ ก็ไม่อยากพูดว่าลำบากเพราะว่าที่มันที่สุดอยู่ที่ภูเรือไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นภูเขาหรือว่าสถานที่นอน 13 องศา และอยู่กลางป่า คือขณะนั้นไม่ได้นึกถึงตัวเองและคณะนะครูพราหมณ์นอนใต้ท้องรถ โยมชาก็นอนข้างๆอาตมาสบายหน่อยได้นอนในรถ แต่ว่านึกถึงไปว่า หลวงปู่มั่นทำไมทำได้ เส้นทางที่มันยากลำบากเราถือว่าสบายมีรถไปมีการขับเคลื่อนไปความลำบากตรงนั้นไม่มีเลยหายไปทันทีแล้วก็ไม่รู้สึกว่าลำบากแล้วแถมยังมีความรู้สึกว่า มีพลังเกิดขึ้นอีกมากมายถ้าเราได้เห็นได้ศึกษา นะอันนี้คือส่วนหนึ่ง
มาร่วมในพิธี ที่บ้านคำบงซึ่งเป็นสถานที่ ชาตกาลของ
นมมือพนมมือ
บุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญของโลก ซึ่ง เราทั้งหลาย ได้ล้อมรวมใจกัน เพื่อที่จะสร้าง ให้เกิดความสำคัญเหล่านี้ให้เกิดขึ้น การหลอมรวมใจของพวกเรานั้น เป็นการสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น เป็นการสร้างเกียรติภูมิ เพื่อหนุนส่งให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่ง ได้จากพวกเราไปเป็นระยะเวลานาน แต่ปฏิปทา สิ่งที่ หลวงปู่ท่านได้ มอบเอาไว้ให้พวกเราคือมรดกธรรม หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราถือว่าเป็นบรมครู ของสัตว์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง แล้วหลวงปู่ ได้ถ่ายทอด สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสสอนเอาไว้ อย่างมั่นคง แล้วก็ดำรงตนในทางพระพุทธศาสนา จนได้รับ การถวายการยกย่อง ว่าเป็น สุดยอดของพระนักปฏิบัติ เป็นพระอรหันต์ยกถึงพุทธกาล และที่สุด องค์การยูเนสโก ก็ได้ประกาศ เกียรติภูมิขององค์หลวงปู่เรา ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก และสาขาที่หลวงปู่ได้รับการยกย่องคือสาขาสันติภาพ ซึ่งถือว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นคำสอนที่สื่อสารถึงเรื่องความสงบสุข ความสันติภาพของมนุษยชาติที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ชาวไทย ไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ เป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกที่ทุกคนต้องการสันติภาพ นี่คือความยิ่งใหญ่ ขององค์หลวงปู่เรา เราที่เป็นลูกหลาน มีหน้าที่ ที่จะอุปถัมภ์ค้ำชู เชิดชูเกียรติภูมิ ให้สมกับจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแดนเกิด ของบุพบุรพาจารย์ ได้หลายรูปได้หลายองค์ ทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ต่างคนก็ต่างหลอมรวมใจกัน เช่นเดียวกับแม่น้ำสายเล็กๆหลายสาย ไหลมารวมกัน มันเป็นทะเลใหญ่ เป็นมหาสมุทรแล้ว การปฏิบัติอย่างนี้ก็เช่นเดียวกัน จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนครแห่งธรรม เรามีครูบาอาจารย์มากมายก่ายกองเหลือเกิน สิ่งที่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่จะต้อง ปฏิบัติก็คือ น้อมนำเอาคำสอนขององค์หลวงปู่ น้อมนำเอาคำสอนของครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัติให้เกิดผล นั่นคือภาระและหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องดำเนินการ ในวันนี้อาตมาภาพ มีความยินดีที่เห็นพุทธศาสนิกชน แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ ที่ หลวงพ่อวัดป่าสุทธาวาส ก็ยังให้ความสำคัญ กับ วันแห่งชาตกาลขององค์หลวงปู่ ได้เดินทางมาร่วมในกิจกรรมของพวกเรา นี่คือความยิ่งใหญ่ ที่เกิดความหลอมรวมใจของทุกภาคส่วน และพวกเราทุกคน ก็ขอ กราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลในสิ่งที่มุ่งมั่น